ที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะฮะที่ว่าจระเข้มันโผล่นะเดี๋ยวนี้นะข่าวที่เรานำเสนอนะจระเข้เนี่ยเจอง่ายกว่าตัวเงินตัวทองด้วยนะ
อา จริง <chuckles>
แล้วที่จังหวัดแห่งนี้ครับมันมีจระเข้มาโผล่อีกแล้วจะจับได้หรือเปล่าไปดูเหตุการณ์พร้อมกันครับ นี่แหละฮะเหตุการณ์นี้ครับไปเกิดขึ้นครับอ่างเก็บน้ำท่าดินแดงครับติดกับคลองธรรมชาติภายในหมู่บ้านคลองน้ำเย็นใต้หมู่ 5 ครับอำเภอขานุวรลักษณ์สระบุรีนะฮะจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเราจะเห็นชาวบ้านจำนวนมากครับออกมาดูด้วยความตกใจครับเพราะไม่คิดว่าในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้จะมีจระเข้ตัวใหญ่ฮะโผล่มาได้นะฮะซึ่งระหว่างที่ชาวบ้านดูอยู่ครับ
ค่ะ
เจ้าจระเข้ก็โผล่หัวขึ้นมาลอยคอนะฮะอยู่ในน้ำจากนั้นมันก็ค่อยๆนะฮะดำหายไปนะครับคนที่เจอจระเข้คนแรกฮะชื่อว่านายกิติพงษ์พงษ์อุดมฮะนี่คุณพี่ท่านนี้ครับบอกว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยนะ
พอดีจะมาเก็บหอยเอาไปเลี้ยงครับ ตรงข้าม
มาหาหอยฮะ
ค่ะ
ที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ครับแต่ระหว่างที่กำลังหาเนี่ยนะ
ท่อนไม้ก็เลย อ้อมสระมาดู
อืม
หอยอาจจะไม่เจอแต่เห็นอะไรแปลกๆเนี่ย
เจออะไรแทน
โผล่หัวขึ้นมาแบบนี้นะฮะพอสังเกตดีๆเอ๊ะมันจะคือตัวเงินตัวทองหรือเปล่ามันก็ไม่น่าจะใช่มันดูผิวพรรณมีตะปุ่มตะป่ำมันดู
โอ้โฮ มันแปลกไป
มันแปลกนะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นจระเข้อย่างแน่นอนครับคราวนี้หอยไม่หาแล้วฮะรีบไปแจ้งผู้นำหมู่บ้านครับแล้วก็ประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถานครับก็มาช่วยกันเนี่ยนะจับนะฮะแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่มาถึงปุ๊บก็ไม่เจอนะฮะ
ค่ะ
จนกระทั่งช่วงบ่ายครับก็มีการค้นหาครั้งหนึ่งฮะคราวนี้ใช้ไก่สดเป็นเหยื่อล่อครับจระเข้ก็โผล่ขึ้นมาแป๊บเดียวฮะก็ดำหนีไปฮะ
อืม ค่ะ
ก็เริ่มถอดใจเลยนะแต่สุดท้ายเหมือนโชคจะเข้าข้างฮะ
อา
เมื่อจระเข้ฮะโผล่ขึ้นมาริมตลิ่งฮะใกล้จุดที่เราให้โครงไก่ไปก่อนหน้านี้โอ้โหดีไม่งับแข้งงับขาเจ้าหน้าที่นะฮะ
อ๋อ อ๋อ มากินเหรอ โอ้ตายๆๆๆทำอะไรนั่นน่ะ
ทีมกู้ภัยฮะรีบกระโดดฮะจับหางฮะและช่วยกันนี่แหละฮะดึงมันขึ้นมานะใช้เวลากว่าชั่วโมงก็สามารถนะควบคุมตัวมันได้สำเร็จนะฮะวัดความยาว
โถ ทำเสีย หนูไม่ใช่จระเข้ตัวหนึ่งแล้ว <chuckles>
<laughs> นี่น้องหมานี่เอาทีนี้เข้ามาใกล้ทีเมื่อกี้ไม่มา
เออ
พอโดนจับปุ๊บนะฮะมัดปากมัดตัวจระเข้เรียบร้อยน้องหมาถึงมาฮะตัวนี้ยาวประมาณเกือบ2
ค่ะ
เมตรนะฮะน้ำหนักเกือบ100 กิโลกรัมนะครับแล้วเจ้าหน้าที่จับได้แบบนี้ครับก็เตรียมส่งฮะไปที่ประมงน้ำจืดจังหวัดนครสวรรค์นะครับให้ตรวจสอบหน่อย
อืม
ว่าเป็นจระเข้ของใครแต่เบื้องต้นคาดการณ์ว่าตัวนี้น่าจะหลุดนะฮะมาจากบ่อที่ชาวบ้านแอบเลี้ยงไว้พอฝนตกใช่ไหมน้ำมันเจิ่นองอ่ะมันน้ำล้นบ่อมันน่าจะลอยออกมาเนี่ยแต่ตอนนี้ก็จับได้แล้วสบายใจแล้ว
อา ใช่ อาสบายใจแล้ว
แล้วพี่ที่คนที่จะไปหาหอยตอนนี้ไปหาได้แล้วนะ
อา สบายใจได้แล้วค่ะหาหอยได้แล้วใครเลี้ยงจระเข้ไว้นะก็ดูกรงให้ดีอย่าให้มันหลุดแล้วกันอันตรายกับคนอื่นค่ะ
สบายใจได้แล้วนะฮะ ครับ